สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิงการวางระบบสายน้ำพุ่งเนาะพี่น้องค่ะ สวนนี้สิพยายามลดต้นทุนให้ให้มากที่สุดนะคะพี่น้องค่ะ มันมีผลต่อกำไรที่เฮาสิได้นะคะพี่น้องต้องลดต้นทุนนะคะ สายน้ำพุ่ง สายน้ำพุ่งต้นนี้อยู่ที่สองเมตร เอ้ยสองร้อยเมตรสองร้อยเมตรนี่สิอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาทเนาะพี่น้องหรือว่ามันก็แล้วแต่ราคาขึ้นลงนะคะพี่น้อง ถามว่าคุณภาพดีไหม ให้ดีก็บ่ดีแฮงพี่น้องพอใช้ได้นะคะพอใช้ได้อยู่ที่การจัดเก็บของเฮาเนาะค่ะคันเฮาจัดเก็บบ่ดีก็มีจิ้งหรีดแหน่ มันมากัดมาแทะกินน้ำพี่น้องยามนั้นเราต้องจัดเก็บดีๆวิธีวิธีการจัดเก็บสายน้ำพุ่งนั่นก็คือ กู้ดึงดึงดึงมาแล้วกู้เอาไปห้อยไว้เด้อพี่น้อง เอาไปห้อยห้อยใส่ไม้ค้างไว้เทิงต้นไม้ต้นไหลเฮือนในฮ่มในข้างเถียงในอันนี้เฮาเด้อพี่น้องเด้อนะคะวิธีการจัดเก็บที่ใส่แล้วนะคะ พี่น้องม้วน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 มาแล้วเฮาก็เอาไปห้อย เอาไม้สอดกลางไว้แล้วก็ห้อยไว้นะพี่น้อง หรือผู้ใดที่มีวิธีการจัดเก็บที่ดีกว่านั้นก็ดีนะพี่น้อง มันใส่ได้ดนนะคะบัดทีนี้ระยะการระวะระยะการวางสายนะพี่น้อง ความห่างสองเมตรเด้อจ้ะนะคะสองเมตรนะคะนี่สองเมตรเด้อพี่น้องมาว่างนะคะสองเมตร ที่แรกสิมาเว้าเรื่องว่าวบัดนี้สิมาเว้าเรื่องว่าวว่าวปิดเปิด แต่ก่อนใส่ว่าวปิดเปิดกระปุกพี่น้องมันสิมีลูกยางให้บ่ลูกยางอยู่ทั้งข้างนะคะ พี่น้อง ตัวนั้นอันละสามสิบห้าบาท พี่น้องซื้อมาร้อยห้าสิบตัวว่างเลยสิบไร่นะพี่น้องร้อยห้าสิบตัวบาทนี้ซื้อมาใส่แล้วมันบ่ผ่านพี่น้องอยากมาแนะนำว่าวกระปุกนี่ลูกยางมันบิดเฮ็ดให้น้ำรั่วรั่วพี่น้องหดน้ำน้ำแห้งแต่คอยอยู่แล้วเนาะพี่น้องเอามาหดนี่แห้งแต่น้ำก็บ่พุ่งพี่น้องบัดนี้ก็เลยเปลี่ยนลงทุนอีกเทื่อนึงพี่น้องปีนี้ลงทุนอีกคือใส่ว่าวแบบนี้เลยพี่น้องใส่ข้อต่อสามทางต่อแป๊บนิ้วหนึ่งน้ำแห้งค่ะ พุ่งพุ่งแห้งอีหลีพี่น้องสองเมตรนะพี่น้อง ความสูงของน้ำพุ่งแห้งนะพี่น้อง แต่ว่าเฮาซื้อแล้วเฮาก็ใส่ได้ดนอยู่พี่น้องนี่แบบนี้นะคะใส่ได้ดนนะคะ พี่น้องลงทุนเทื่อเดียวเนาะก็ใส่ได้ดนนานหลายปีอยู่ดอกนะที่แรกใส่แบบเจาะพี่น้องใส่แบบเอาสว่านสว่านเจาะเป็นรูแล้วก็เอาแบบนั้นมามาซุบซุบมันก็เป็นเกลียวล็อกนะพี่น้องแบบนั้นลองใส่แล้วน้ำรั่วนะพี่น้องรั่วเบิดซุอันญ้อนหยังใส่ไปใส่มา ลูกยางบิด บิดแล้วก็น้ำรั่วถิ่มบัดนี้ เปิดไดสองโต กับซัมเมอร์อีกสองโตดันใส่กัน เปิดได้สายเดียวพี่น้อง ค่าไฟเดือนละหมื่นห้ามันสิเหลือหรือเนาะพี่น้อง รอบที่แล้วขายได้เงินแสนสี่นะพี่น้อง ได้แต่ทุน รอบนี้สิขอเอากำไรนะพี่น้องนะคะ เฮาวางวาล์วนะพี่น้อง วาล์วนี่สิใส่นิ้วหนึ่ง สิใส่หกหุนก็ได้ แต่ว่าราคาวาล์วที่ไปซื้อนี่ มันราคาเดียวกันหกหุนกับนิ้วหนึ่ง ก็เลยเลือกเอานิ้วหนึ่งพี่น้อง อืมเอาใหญ่ไว้ก่อนล่ะนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เนื้อที่สิบไร่ เนื้อที่สิบไร่นี่สิใส่สายน้ำพุ่ง สิใส่สายน้ำพุ่งหมดอยู่ประมาณสามหมื่นห้าพี่น้อง สามหมื่นห้านะคะพี่น้อง ที่แรกก็ใส่สายยางไปแล้วล่ะพี่น้อง มันบ่ไหว งานเฮามันหลายนะพี่น้อง นี่เขามาเปิด นี่ก็ย่างเปิดเอาแต่ทางนอกบ่ได้เข้าไปทางใน มันก็ดีอย่างเสียอย่างนะคะ ดีดีอย่างก็คือเฮาบ่ได้เข้าไปทางในเพราะคันคายนะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็ย่างย้ายแต่หัวหัวหัวงานเลยนะพี่น้องนะคะ มีข้อดีและข้อเสีย แต่ว่าทุนสิสูงแหน่ ทุนสูงก็สิใช้ได้บ่โดนส่ำสายยางเนาะพี่น้อง ถ้าสายยางมันก็สิได้เข้าไปย้ายเปียกเจ้าของเบิดนะคะบัดนี้ดอกข้าวโพดเข้าตาพี่น้องเจ้าของแฮ่งเป็นคนตาบ่ดีนำแน่นะคะ นะ พี่น้อง มีข้อดีและข้อเสียนะคะ นี่ค่ะ แต่ก่อนนี่ใช้สายยางนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้สิวางแป๊บขวางไปใส่สายยางบัดนี้ ดึงสายยางออกใส่น้ำพุ่งอย่างเดียวเลยพี่น้อง ประหยัดน้ำประหยัดเวลานะคะ ตัวนี้ สายยาง สายยางสิดีแน่ก็คือมัน มันประหยัดต้นทุน แต่ว่าเวลามันก็สิใช้หลายในชั่วโมงหนึ่งหดบ่เปียกปานใดเด้อพี่น้องค่ะ มันดาบ่กับใบข้าวโพดนะคะ ตัวนี้เป็นระบบวางสายน้ำพุ่งวางขวางร่องเด้อจ้ะบ่ได้วางไปนำแถว วางขวางร่องนะคะ ระบบสายน้ำพุ่งวางขวางร่อง เป็นหยังค่อยวางขวางร่อง ถ้าเราวางขวางร่องแล้วน้ำมันไปถูกได้ทั่วเด้พี่น้องคันถ้าวางแถว แถวยาวนี่สิแถว แถวต่อไปนี่ มันบังต้นข้าวโพดบังใบข้าวโพดนี่มันสิบ่ถูกเราต้องวางขวางร่องพี่น้อง วางขวางนี่คือสิถูกทั่วเบิดเลยนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยสิมาให้ติดตาม ลงคลิปให้ติดตามตอนต่อไปรอบนี้รอบประหยัดต้นทุนนะคะพี่น้อง รอบประหยัดต้นทุนนะคะหนอนก็ยังบ่อยู่ดีปานใดนะพี่น้อง เพราะว่าใช้โดรนฉีดมันมันอยาก อันนี้แน่มันบ่คือเฮาฉีดเองนะคะ แต่เฮาก็ได้เข้าไปเกือกยา ทุกอย่างมีข้อดีและข้อเสียอยู่ในตัวของมันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ